อุ้ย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 ได้แล้วครับ เอาเป็นปลาคอ ปลาคอครับปลาคอ คอปลาคอ น้ำมันเลิกคักครับ น้ำเลิกคัก อ่ะผู้ใดจองไว้บ่มาลง เขาบ่ได้เก็บออกเลยเห็นเลยบ่ครับไม่ เห็นบ่
ไม่ไม่น้อยๆมันหลาย
เออปานนั้นไปเอากอไผ่ออกกอไผ่ยังอยู่คือเก่าอยู่ เฮ้ยบุ่มเลยนะ อยู่บ่
ปลาเริ่มเหงาแล้ว
เอ้ย อู้นั่นขึ้นบึ้มเลย ครับสวัสดีครับผม พอกันนี่แล้วครับกับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องลงตึกแหแต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งเขา ตึกแหวานแหกันครับอยู่หนองบันโพลังกาตำบลย่างอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษของเฮาครับผม มาลุ้นมาติดตามน้ำกันว่า เพิ่นสิได้ปลาใหญ่กันบ่นะครับน้ำเลิกครับน้ำเลิกน้ำยังเลิกอยู่ นะครับ ปานนั้นเพื่อว่าน้ำลงแหน่จังหน่อย มันก็ลงแหน่จังหน่อยแหละครับแต่ว่าน้ำยังเลิกอยู่พี่น้องครับผมไปครับไปรอติดตามน้ำกันว่าเพิ่นสิหมานปลาใหญ่กันบ่นะครับ อุ้ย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 ได้แล้วครับ เอาเป็นปลาคอ ปลาคอครับปลาคอ คอปลาคอ น้ำมันเลิกคักครับ น้ำเลิกคัก อ่ะผู้ใดจองไว้บ่มาลง ว้า โอ้ ไม่หลายขนาด โอ้ได้ขึ้นมาแล้วครับ เป็นสวายหน่อย สวายสวาย ปลาอยากห่างๆครับผมปลาอยากห่างๆอยู่ น้ำมันก็เลิกน้ำนะครับ อุ้ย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  โอ้ปลาสวายมาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งไปครับทางนี้มันย้อนแสงพี่น้อง ไปครับผม ไปเบิ้งน้ำกัน โอ้คนเต็มหนอง แต่ว่า มาลุ้นกันว่า สิได้ปลาได้ปานใดนะครับ น้ำเลิกปลากะ ขึ้นแน่ครับห่างๆ ผู้หมานผู้บอครับผม แต่ว่าสำคัญน่ะคือไม้ไม้หลายแห้ง วุ่น <laughs> มีแต่เหอะ โอ้สุดยอด ยังไงครับ อู้ เป็นมุดหรือบ่พุ่นน้ำเลิกๆยังกล้ามุดอยู่บ่ ป๊าดโถ น้ำประมาณสามเมตรเกือบสี่เมตรพุ่นบ่
บ้านนั่นนะ
โอ้ย เพิ่นก็บ่อั่นสูบน้ำหดบักพริกแน่เนาะ แม่นอยู่ครับแถวนี้บ่มีหัวสวนเลย แม่น อ้อนปานนั่นล่ะครับ แห่งแกแสกนั่นน่ะเลย แม่น อันนี้มันเหลือจากเพียงแอวเพียงหยังกันยังว่าไข่ได้เนาะ เพียงเอิกถ่วมหัวผมผู้องสิ มาลุ้นสะดุ้งกันครับ เพิ่นหมานบ่ นะฮะ ว้าว โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปครับ ยังไม่เห็นผู้ใดเอาปลาใหญ่ขึ้นเพราะโตเลย โอ้ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว ปลาสวายล้วนๆ ปลดปลาแล้วครับ ปลดปลาแล้ว ปลาสวาย รุ่นโลนี่แหละครับ โลกว่าๆนะครับ เอาหมานไผ่หมานมันพี่น้อง นะครับปลาห่างๆแน่อยู่ดอกครับผม แมน แมนครับ ปลาน้องคู่ปัญญางดีกว่า ปีที่แล้วนี่ผมมาลงนั่นปลาปลาสวายซุ่มนี่แหละตัวสำเขียนนี่ นั่นละ ปลาซิวโดดดองๆ สะดุ้งปีนแล้วครับ สะดุ้งหงายแล้ว <laughs> ไม่ผ่านครับไม่ผ่านลักษณะนี้ไม่ผ่าน <laughs> อ่า เซียนแหใจรักครับ โอเช็คเบิ่งปลาก่อน นะครับ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่โดนแล้ว อยู่ปะอยู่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 ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ครับ โอ้ ได้ปลาคอใหญ่แล้ว อ่ะ โอ้ มานละครับ ปลาใหญ่เสือดำ ตอนบ่คุ้มค่าแล้วครับผม อ๋อฮึบมาเรียบร้อย อ่ะ ครับ อ่ะครับผม สรุปแล้วเซียนแหมื้อนี้น่าจะบวชกันนะครับ <laughs> เออ กรรมการนั่นม่วนครับเปิดเพลงดึมๆแต่ว่าผู้ตึกแหน่ะพอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงไม้ไผ่ออกมาเป็นล่ำเลยนั่นครับ สะอาดคักหนอง บ่ได้ว่าเพิ่นดอกครับผม <laughs> ป๊าดโถเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้เฮ็ดบาปเซียนแหเนาะ อ่ะ เอาจัดไปครับ เอาเนาะครับเนาะคลิปนี้ผมก็เจียวไว้ส่ำนี้ก่อนละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเบิ่งหยังอีกรอติดตามกันไปครับ <laughs> อ่ะสรุปแล้วมื้อนี้ก็เซียนแหทุกคนก็พากันบวชนะครับ พากันบวชไปถึงน้องดีกับน้องดีครับถึงน้องบ่ดีก็แน่นี่แหละครับแต่ว่าเฮียงได้ได้ครับใจมันรักน้องพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ